คุณยุ้ยจะได้รับของจากแฟนที่ส่งมาจากต่างประเทศจริงไหมคะ หรือเขาโกหก เอ๊ะมัน ถ้าเกิดรับของฝากจากแฟนจากต่างประเทศจริงๆ ก็น่าจะเป็นไพ่ที่แบบว่าร่ำรวยมีเงินหรืออะไรนี้แต่ละได้ไพ่ขอทานนะคะ ได้ไพ่ขอทานนะคะ เอาเราคิดไปเองแล้วกัน คิดเอง คิดเอาเอง คิดเอาเองว่า มันจะเรื่องจริงหรือโกหกนะคะ ส่งมาเนื่องจากอะไร แล้วเป็น เป็นแฟนจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นสแกมเมอร์ ก็มองแล้วว่ามันเป็นขอทาน เป็นไพ่คนจน มันไม่น่าจะเป็นเศรษฐีหรอก นะ หรือว่าแบบ แฟนที่ส่งมาจากต่างประเทศ แฟนต่างประเทศเนี่ย ตัวดีเลย แต่แฟนต่างประเทศมีตัวตนหรือเปล่า หรือว่าเป็นสแกมเมอร์ หลอกเรา เพราะว่ามันเป็นไพ่ขอทาน เป็นไพ่จนนะคะ คุณเพนนะคะ เมื่อกี้คุณเพน คุณแพน เมื่อกี้คุณแพน อันนี้คุณเพน เพนคุณเพนค่ะ ใช่ไหม ใช่คุณเพนไหม อ๋อคุณเฟิร์น เฟิร์นนะคะ คนคุยเก่าชื่อนก มีโอกาสกลับมาคุยไหมคะ คุณเฟิร์น คนคุยเก่าชื่อนก มีโอกาสกลับมาคุยไหมคะ มีโอกาสกลับมาค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณแก้ม คุณแก้มแชร์ยังคะ ของขวัญมายัง